มีดาวเรืองก็ต้องมีดาวโรยค่ะ เป็นของคู่กันนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าดิฉันอยากจะรับบทเป็นดาวโรยแล้วค่ะ ดิฉันคิดว่าถึงเวลาที่ดิฉันควรที่จะหยิบกระเป๋าสัมภาระและเก็บของนั่งรถกลับบ้านนาที่จากมาได้แล้ว ต้องบอกนะคะว่า การที่ดิฉันได้มาตรงจุดนี้ จุดที่ตัวเองกำลังยืนอยู่ มันเป็นเรื่องที่เกินความฝันมากๆ และถึงตอนนี้ก็ไม่มีความทะเยอทะยานอะไรที่ดิฉันอยากจะได้รับมากไปกว่านี้แล้วค่ะ คงต้องขอขอบคุณและบอกลากันตั้งแต่เนิ่นๆว่าหลังปลายปีนี้ คงจะไม่ได้เห็นดิฉันในฐานะบทบาทของนักแสดงและพิธีกรตามรายการต่างๆ อย่างที่เคยเห็นมาแล้วนะคะ และก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีใครที่ไหนมาขับไล่ไสส่งดิฉันไปจากจุดนี้ ไม่มีค่ะ ทุกเรื่องเป็นเพราะดิฉันตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้วว่าดิฉันต้องการให้ชีวิต